ขายงัวส่งควายลูกยังจำได้บอกเคยลืมเลือนเป็นเหมือนคำพ่อเตือนเปรียบเสมือนกำลังใจ มาเรียนบางกอกบอกเคยนอกคอกเลวไหล ตั้งใจเรียนแต่เช้าหอดบ่าย
นี่ครับพี่น้องมานี่มาถึงคอกควายปริญญาแล้วครับพี่น้องเด้อ
ลูกยังจำได้พ่อเป็นชาวนา
นี่แหละครับชอนนครดินนี่ครับผู้เจ้าของคอกคนพี่น้อง พาน้องลงมาเยี่ยมยามชอนนครอินครับ
ครับยินดีต้อนรับ
อันนี้พี่สองเนาะเพราะว่า
สหาย
เมื่อวานไปอีกหม่องหนึงเพิ่น
เตรียมเสบียงมาพี่น้องมีทานมีหยังแน่ในแนวเฮ็ดกินพี่น้อง
อันนี้ทานครับปิ้งย่างทานอันนี้ก็เสบียง
นะครับมีคอกควายมันครับ
นี่น้ำชาครับน้ำชา
ใช่
เอาซ่อนก็ผู้ใดจะมาเยี่ยมมายามก็บอกพี่บอกน้องเขาเนี่ย
ต้อนรับทีมงานแหล่บัวหลวงครับช่อง YouTube นะครับนำทีมโดยแหล่บัวหลวงครับน้องป้อมน้องนุ่มและก็น้องนุ
เออ แมนครับผม ครับผม ครับ
นะครับ สวัสดีครับ
และช่องไอ้ของช่องนครอินทร์น้องนุ่งผู้ใดจะมาเล่นก็ฝากค่ายไปเลยฝากคอกไป
นี่ นี่ละนี่ละในช่องคอกควายปริญญาเลยละครับพี่น้องครับ
เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบบ้านๆเฮา
มาเที่ยวปลาว่าได้ตัดหญ้าดอก
ไอ้ขอนโอเคพี่น้องเขาหั่งพี่น้องมาดิมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ช่องนครอินทร์เพิ่นไป ครับเอาพี่น้องเลย
โอ้ยตกเอา ยอดสับสบอวะ
เอาพี่น้องไต่ขอนมาเลยพี่น้อง ไต่ขอนมาแล้วโอ้
ไก่ขอนนอนนา
ถ้าผู้ใดเป็นวิงเป็นเวียนจะไปเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้อันตรายเด้อพี่น้อง
ตกเรื่อยอยู่
ต้วมเลยนี่
แต่ว่าบ่เป็นหยังมันมีน้ำ
อ่าตามมาพี่น้องตามมา
ครับ
ลูกชายเจ้าของห้างเพิ่น้ของคอกเพิ่น
โอ อากาศดีขนาดพี่น้อง
งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่นาให้อายแน่เขาคือสิงามสิแพ้
ไม่ผมมาหลายๆเด้อล่ะ
บ่ต้องไปแค่ปุ๋ยหอดใดใด
ทุ่งนา
หน้าตาเปิ้นเวิงผลงานของเพิ่นคือสิก้อนบักใหญ่
เขาก็ใส่กิ่งไม้นี่แหละ หาได้น้ำทองไห้ทองหน้า
ลืมไปเลยขี่เป็ดขี่ไก่ขี่ง่วยควายกันได้ขี่เจ้าไปใส่เขาหน้าเขาให้
คนปลูกต้นไม้ก็มีฟืน ก่อไฟเอาอันนี้
กอกับดังคือกันบ่
อันเดียวกัน
โอ้คือกันเนาะ
แมน
มื้อนี้แหล่บัวหลวงมาเบิ่งช่อนนครดินพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเบิ่งเพิ่นก่อไฟนะพี่น้อง
และ ก่อไฟเฮาก็สีดัง
มาขอควายเพิ่น
ขอกล้วยเพิ่นได้มาหั่งเพิ่นพี่น้อง
ขอควายอันหม่องที่สอง
อืมหม่องที่สองเพิ่น
เฮาสิ เฮาจะเอาใส่ฟืนหน่อยนี่อ้อยเขาเรียกว่าไม้อ้อยไฟ
ตัวได้บ่คำบ่อ้อย
อ้อย
อ้อยกับตัวคือกันบ่คล้ายๆกันแล้วเนาะ
บ่ บ่อ้อยอ้อยเนี่ยมันคนละแบบอ้อยเนี่ยคือหมายความว่าล่อเนี่ยละ
อืม
ล่อให้มันเป็นเชื้อไฟแบบอ้อยเนี่ยภาษาอีสาน ภาษากลางเนี่ยนะที่แปลว่า อ้อยเนี่ยคือการหลอกล่อหลอกล่อเอาฟืนหน่อยมาอ้อยให้มันติดฟืนใหญ่
แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันติดทาน
เด็กน้อยรุ่นใหม่ดังบ่เป็นดอกจักเปิดแก๊สเป็นหรือบ่
อันของเฮาของเฮาบ่จำเป็นเฮาบ่ใส่แก๊ส อันนี้พี่น้องนั่งอยู่คอกควายปริญญาสวนป่าหกไร่ มีต้นไม้ทุกชนิดอยู่นี่เดี๋ยวมีโอกาสสิพายางเบิง ไม้พยุงหลายอยู่นี่พี่น้องไม้พยุงประมาณสามสี่ร้อยต้น ปลูก สองปีก็มีสามปีก็มีห้าปีก็มีหกปีก็มี ตะเคียนทองประมาณร้อยกว่าต้นยางนาประมาณสามร้อยกว่าต้น คอกควายปริญญาเนี่ยคือคอนเซปต์ก็คือการทำสวนป่า ผสมผสานกับสมุนไพรสมุนไพรไทยครับพี่น้อง คอนเซปต์ก็คือโคกหนองนาป่าเห็ด ตั้งใจเห็ดป่าเห็ดละโงก ปีนามากินเด้อเห็ดละโงกออกแซวละเห็ดปวกปีนี้ออกหลายเก่า
เมนูหยังน้อนี่ดังไข่นี่
เมนูปิ้งย่างเห็น สหายโอเล่ศิลปินโอเล่เพิ่นไปเล่นดนตรีอยู่ตลาดนัดเพิ่นซื้อเนื้อหมูมาเพิ่นสิเฮ็ด ผ้าหมูใส่บักลิ้นฟ้าบ่จักปุ่นบักลิ้นฟ้าซึ่งต้น
ลิ้นฟ้าก็ลิ้นใหม่อันเดียวกันนี่เนาะ
อันเดียวกัน
มีมีดปะล่ะ
ใช่ล่ะกระเพาะอ่ะ
นี่นี่แค่เตือนมา
โอ้ยังไม่ยังเกิด
อันนี้ลิ้นแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
เฮาที่ย่างครับย่าง
มักอย่างเนาะ
มักเนี่ยมัก
อืม
คนมักก็มักเรียบร้อยมักส่งหอมเลย
อืมโอเคครับ
ใบกระถิน
หมักเรียบร้อยครับ โอ้ยครับลิ้น
เอาลีงามเด้อน้ำไปละ
มาเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งมีดนะครับเนี่ยอันฉุกเฉินเนาะอยู่เที่ยงหน้านะครับเนี่ยโอ้มีดอืม
ครับ
ลืม
แน่นอนครับ
มากันบ่ได้เอามีดมา
มันลืมแต่ว่ามันก็มีมีดเฉพาะกิจอยู่
ลืมมีด
โอ้เขาดีเนาะ
ไม่ใช่
ครับ
อันนี้เวทียังช่อนนครดิน
อันนี้เล่นคอนเสิร์ตก็ได้
คอนเสิร์ตก็ได้
นอนดูดาวก็ได้นะครับนอนพิงดาวยังไม่แรง
ที่มองเอ่อเคยเอ่อไล่สดไปให้ยังไปเนาะ
แมนแมน
พี่น้องได้ที่ติดตามเอ่อช่อนนครดินก็สิเห็นอยู่เนาะแม่นบ่เออ
ที่เห็นเห็นไต่ขอนมากคือเก่า
แม่น
ไต่ขอนมากแล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกว่าชานกลางนาภาษาไทยเอิ้นชานกลางนาบ้านเฮาว่า มองนั่งกินข้าวแรงนะครับ
สั้นบ้าน
เป็นอย่างเนี่ยว่านั่งกินข้าวแรงข้าวเช้าก็ได้ทันบ่แดด
ตอนแรกเขาต้องคำ
ข้าวแรงค่ำๆแดดร่มลมตก ไม้เกตเป็นไม้แกลลอน ไม้แกลลอนไม้เกตอยู่มาบ่นำบ่นาสิต่ำกว่าห้าหกสิบปีเลยล่ะแข็งมองนี่กินกินข้าวแรงก็ได้ กินกาแฟก็ได้ ปาร์ตี้เล็กๆอบอุ่นอบอุ่น
นอนเบิ่งอัน
นอนเบิ่งดาว
นอนเบิ่งดาวก็ได้บรรยากาศรอบๆเบิ่งไป
ดาวเดือน แมน อันนี้เจตนาเลยได้เนี่ยเสาปลูกไว้หลายๆสำหรับผูกเป ผูกเปนอน
ให้พี่น้องมาให้คือนอดช่อนนครดินกันมา
อ่า พอดีพอดีช่อนพี่น้องเจ้าหน้าที่อนุรักษ์หลาย พอดีเป็นจิตอาสานำจิตอาสาเป็นประธานรักช้างรักป่าของอ่างฤาไน เจ้าหน้าที่อนุรักษ์คนมากมันก็จะผูกเปนอนตรงนี้ กันบรรยากาศ
โอ้วันนี้นอนนี่เด้อวันนี้
ฮะ
คือบริการแบบวันนี้
เอาใหญ่ไปนำผมเลย
ไม่ อันนี้ลิ้นงัวครับพี่น้อง มื้อนี้สิเมนูปิ้งย่างเลยสิก้อยว่าซั่น ก้อยก้อย
เอาดิบหรือว่าเอาสุกเอาสุกวะ
โดย โดยกุ๊กศิลปินโอเล่โสทิม
เอาดิบจังไว้บ่ล่ะ
เอาเฮิมเฮิม
เพิ่มนะ
เฮิมเฮิมจักน้อย มันยังบ่แข็ง
อันนี้ย่านหูดับ
บ่ดับดอก
บ่อันหมูแม่งดอก
อืม ป้อม บรรยากาศท้องหน้าพี่น้องครับ ง่ายๆทานกะ เอาไม้กิ่งไม้ในป่าเนี่ยแหละมาเผา บางเทื่อชีวิตก็บ่ต้องฟ้าวนะ สโลลี่บ้าง
อืม
นั่นบ่แลบ่หลวง ชีวิตบางเทื่อมันก็บ่ต้องเร่งรีบมากพี่น้องครับ ค่อยๆไปทำมาหากิน
อันนี้ อันนี้เมนูนั่นก็ก้อยบ่
อันนี้เป็นน่าจะเป็นก้อยใส่ใส่บักลิ้นฟ้าบ่
เอาพาพี่น้องมาดูเบื้องนั้นเป็นยังไงคุณไป
บักลิ้นฟ้า
เรียนภาพ
บ้านเฮาแหละทุกอย่างมันสิมาอยู่กับปอมก็มีอันนั้นอันนี้ก็มี นาจีโน่นก็มีจีโน่นจีโน่นนี่สิกินจีโน่นมันสิกินต้นจาน แล้วก็ตีกินต้นใน ต้นลำดวน แล้วก็ ต้นในนี่นะกับพี่เขาควาย จีโน่นเต็ม แย่บางจีโน่นก็บอกเลย อลังการเนาะ
อ่ะยาสูบยาสูบ
บ่เป็นหยังเอา
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นจังไดครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปผ่านผ่าน
งามงามอย่างนี้ไปขี้ใส่นาให้อายแน่เขาคือสิงามสิแพ้บ่ต้องไปแค่ปุ๋ยหอดใดใด หน้าตาเปิ้นเวินผลงานของเพิ่นคือสิก้อนบักใหญ่
ลืมไปเลยขี่เป็ดขี่ไก่ขี่ง่วยข้วยกันแต่ขี่เจ้าไปใส่เขาหน้าของให้
มีวิตามิน
เอาละพี่น้องเอา
A B C D ฮอดแสน
ไม่ได้ฉีดยา น้ำฝนล้าง อย่างดี
อ่ะเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังครับครับไอ้ ตัวนี้เมนูหยัง
อันนี้ ผัดหมูครับ
มื้อนี้กุ๊กเอ่อมีหลายคนนะแต่ละฝีมือครับเมื่อกี้ก็เฮ็ดย่างลิ้นไปแล้วครับตัวนี้เมนูผัดหมูบ่ครับ
ครับผม ครับผมผัดหมูไทยทั่วครับ
ไทยถั่ว
ตาล น้ำตาลหน่อยๆ ตัวนิดๆ รสดีนิดๆ ใบมะกรูดครับ เขาเก็บไว้ไม่ได้เพราะว่าใบมะกรูดมันมีหนาม ต้องทำระมัดระวังหน่อยนึง
เมนูสายปลาครับพี่น้องโดยศิลปินโอเล่โซทิม ลงมือเอง แซ่บบ่แซ่บมากินแม่นบ่เนี่ย
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแม่นบ่ แกก็กินได้พี่น้อง นี่ เน้นว่าเผาไฟเห็นบ่ มันที่เขาเราเขาเอาข้างในมัน หอม หอมอำลำ
เอ้ย ไปได้ครับไป พ่อยังโอเคครับ
เอาบรรยากาศด้วยเหรอ
ครับพี่น้องบรรยากาศเอาตรงหน้า คอกควายปริญญา เนี่ยต้อนรับ แหล่บัวหลวงช่องแหล่บัวหลวงยูทูบครับศิลปินโอเล่โซทิม ทีมงานน้องนุ่ง น้อง จากทีมงาน น้องนุ่งน้องต้อมเป็นตากล้องแล้วก็น้องนม แล้วก็น้องนก วันนี้ท่ามกลางสายฝนอยู่คอกควายปริญญาครับพี่น้องครับชุ่มเย็นชุ่มเย็น วันนี้มาได้พี่น้องกินข้าวมาเนี่ยกินข้าวท้องหน้าทั้งกัน ฝากพี่ฝากน้องกดซับตะไคร้เป็นกำลังใจให้ ทั้งช่องแหล่บัวหลวงแล้วก็คอกควายปริญญาช่องยูทูบนั่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนฝากความห่วงใยไปทั้งพี่น้องที่ ตอนนี้ประสบภาวะน้ำท่วมเพราะว่าจะเป็นทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งอีสาน พวกเรา กลุ่มศิลปินเล็กๆเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับ ดูแลกันช่วงสภาวะโควิดจริงๆอยากไปซอยพี่ซอยน้อง ซอยน้ำท่วมแต่ว่าด้วยสภาวะวิกฤตโควิดยากหลายพี่น้องครับ จังไดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับพี่น้องครับสู้ๆบัวหลวงสู้ๆเนาะ
เอามื้อนี้ก็ ดีอกดีใจจะมาเยี่ยมคอกควายปริญญาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ช่องแหล่บัวหลวงก็รู้จักกับไอ้คอกควายปริญญาเพิ่นล่ะแต่บ่มีโอกาสได้มา เยี่ยมยามเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องก็มามามื้อนี้พวกก็ทั้งบรรยากาศฝนตก ก็ได้บรรยากาศฟิวรอบๆข้างก็ขอบคุญขอบคุณคอกควายปริญญาเพิ่นที่ต้อนรับพี่น้อง ก็ฝากช่อง คอกควายปริญญาครับช่องแหล่บัวหลวงพี่น้องแล้วก็ น้องนุ่งเพื่อที่ขาบ่ได้คืออีกผู้หนึงพี่น้องทั้งคุณครับ ตัวเลขว่าถึงเป็น
เราไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ประชาชนยศประชาชน ประชาชนคนธรรมดา ประชาชนรักประชาชน ประชาชนคนธรรมดา ลองคิดดูเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดแก่เจ็บตายมีให้เห็นอยู่ทุกวัน